สวัสดีค่ะ พาคุณลูกค้าแวะดูสวนผลไม้ข้างทางค่ะคุณลูกค้าค่ะนะคะ พิกัดนี้เราอยู่ที่ตำบลทรายมูลอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกค่ะคุณลูกค้าค่ะนะคะ องครักษ์ก็ใกล้ๆกรุงเทพเดินทางสะดวกสะดวกค่ะคุณลูกค้าค่ะ บ้านหลังนี้เขาจะเป็นลักษณะเป็นบ้านสวนค่ะคุณลูกค้าค่ะ บ้านสวนแล้วก็มีปลูกผลไม้หลายอย่างค่ะคุณลูกค้าค่ะ ที่เห็นเริ่มมีลูกเยอะๆลูกดกๆหน่อยหนึ่งก็เป็นมะม่วงค่ะ ในสวนนี้เขามีทั้งมะม่วง กระท้อน ขนุน ฝรั่ง มะละกอ แล้วก็กล้วยค่ะคุณลูกค้าค่ะ เป็นบ้านสวนที่อยู่แล้วดูร่มรื่นนะน่าอยู่นะคะคุณลูกค้า ชวนคุณลูกค้าแวะเวียนดูพื้นที่เป็นแนวบ้านสวน เพราะว่าในตรงนี้ค่ะคุณลูกค้าในซอยนี้เลยค่ะ คุณลูกค้า เรามีที่ดินแบ่งขายให้คุณลูกค้าผ่อนได้ค่ะ เป็นที่ดินแนวสวนเกษตรค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เป็นที่ดินแนวสวนเกษตร ซึ่งของเราจะแบ่งเป็นแปลง หนึ่งแปลงก็คือว่า 200 ตารางวาค่ะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าสามารถผ่อนได้ค่ะ ผ่อนกันได้ยาวๆ 3-5 ปีค่ะ เป็นที่ดินแนวสวนเกษตรค่ะ คุณลูกค้า คุณลูกค้าท่านใดที่ใฝ่ฝันอยากจะมีบ้านสวนหรือว่ามีสวนเป็นของตัวเองโดยที่อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพเดินทางใกล้ๆนะคะ ประมาณเช้าไปเย็นกลับได้ วิ่งจากกรุงเทพมาก็ชั่วโมงเดียวก็ถึงบ้านสวนแล้ว เรามีที่ดินที่ให้คุณลูกค้าสามารถตัดสินใจเลือกซื้อได้ง่าย ๆ อยู่ตำบลทรายมูลอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกนะคะคุณลูกค้าค่ะ เรามีที่ขนาด 200 ตารางวาหลาย ๆ แปลงค่ะ คุณลูกค้าจะซื้อ200 ตารางวา 1 แปลง หรือว่าจะซื้อยกไร่ 400 ตารางวา เพื่อทำเป็นลักษณะบ้านสวนได้เลยค่ะ คุณลูกค้า อย่างที่คุณลูกค้าเห็นตรงนี้นะคะ เรามีเพื่อนบ้านอยู่แล้วนะคะ คุณลูกค้า เขาทำสวนอยู่ค่ะ บ้านหลังนี้เป็นลักษณะบ้านสวน ก็คือเจ้าของบ้านก็ปลูกบ้านอยู่ด้านในนะคะ แล้วก็พื้นที่โดยรอบก็มีผลหมากรากไม้หลายอย่างค่ะ คุณลูกค้านะคะกลับสู่ธรรมชาติค่ะนะคะ ใช้ชีวิตแนวบ้านสวนเกษตรค่ะ คุณลูกค้าค่ะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าเรายังอยู่ใกล้ความเจริญค่ะ คุณลูกค้า ลูกค้าท่านไหนที่มองหาที่ดินที่ไม่ไกลจากกรุงเทพมาก เช้าไปเย็นกลับได้ หรือว่าขับรถเพียงแค่ไม่เกิน 2 ชั่วโมง แนะนำที่ในซอยนี้ของเราเลยค่ะ อยู่ตำบลทรายมูลอำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายก ซอยนี้เรียกว่าซอยทองดีค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เรามีที่ดินแนวสวนเกษตรให้คุณลูกค้าผ่อนได้ 3-5 ปีอยู่ในซอยนี้เข้าไปตื้นๆค่ะ จากถนนใหญ่ค่ะถนน 305 ที่อยู่ด้านหน้านี้นะคะ คุณลูกค้าค่ะ แล้วก็ไปถึงที่ดินของเราที่อยู่ข้างในก็สักประมาณ 700-800 เมตรได้ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าก็จะได้มีที่ดินทำเป็นบ้านสวนอย่างเงี้ยค่ะนะคะ อยู่ใกล้กับสิ่งแวดล้อมดีๆ ปลูกผลหมากรากไม้มีความสุขกับธรรมชาติค่ะ คุณลูกค้าติดต่อสอบถามข้อมูลเข้ามาได้ค่ะณจอมบ้านสบายใจ 062-157-4449 ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ